ทุ่มครึ่ง 15 นาที ทุ่ม 45
มาถึงแล้ว อากาศดีมากด้วยค่ะ สุดยอด ไหม วันนี้ขี่นำด้วยไม่เคยเลยตื่นเต้น
ปั่น ครึ่งชั่วโมงพอดี จบ
โอ้ นี่ อะไรอ่ะ
ช้าดิ
อ้าวเหรอ เห็นไหมคะ5 กิโลโนค่ะ มันง่ายมากๆเลย อันนี้ครึ่งชั่วโมงเพราะว่า ติดไฟแดงเยอะไปหน่อยวันนี้ เดี๋ยวสัมภาษณ์คนขี่ตามมา
ปวดกะโหลกขี่ตามช้าง
มานี่ เราต้องทำเรื่อง
แล้ว
continue สมมติแล้วก็ส่งแล้วก็หันนะ
แล้ว ไม่เอาแล้ว
ลองส่งมาหน่อย อันนี้สายอยู่ใช่ไหมคะ ขี่ตามเป็นไงคะ
ช้าแต่ก็ตามภาษาสุภาพสตรีได้เท่านี้ก็แจ่มแล้ว5 โล ไปละ
พี่เหลืออีกเท่าไหร่คะ
อีก เกือบ20 18
โอเค ก็เดี๋ยว สนใจตามพี่เขาต่อนะคะ บ๊ายบาย